สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบหก ครับ วันนี้วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ อยู่ที่หาด EOD ครับ หรือหาด นภาธาราภิรมย์ครับ อยู่ในกองบินทหารเรือครับ สนามบินอุตภเปา หาดแคมปิ้งครับ วันนี้เช้าๆ คนมาแคมปิ้งเยอะมากครับ เยอะถึงเยอะมาก อากาศ ให้ดูบรรยากาศครับ หาดตอนนี้จะอยู่ที่หัวสนามบินอุตภเปาครับ คลื่นเรียบ ทะเลเรียบ น้ำใสสะอาด นี่ครับ ตอนนี้ หลายๆเต็นท์ก็จะเก็บ เริ่มเก็บกันแล้วครับ ราคา ค่ากางเต็นท์เต็นท์ละ หนึ่งร้อยบาท ครับ มาสองร้อยครับ เต็นท์ละสองร้อย มาช่วงนี้อากาศ กลางคืนนี่ ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศาครับ บางเต็นท์ก็จะมีแอร์ ยาวสุดนู่นครับ นี่คือหน้าหาดครับ ก็มีเต็นท์อยู่ข้างหลังหาดนู่นอีกเพียบ ข้างหลังอีกนะครับ เพราะว่า คนมากคนเยอะมาก เมื่อคืนมีคนมากางเขาดาวกัน คนจะเยอะมาก เช้านี้ก็เด็กจะลงเล่นน้ำกัน กางเต็นท์เล่นน้ำครับ ริมทะเล สามารถทำกับข้าวทานได้ ปิ้งย่างได้ แต่เอาเตามาเองนะครับ ห้ามก่อไฟบนพื้นทรายครับ ก็จะเป็นออกลักษณะแคมปิ้งกันครับ เช้าๆนี่จะร้อนนิดนึง เดี๋ยวจะเล่นน้ำกันครับเนี่ยสนุกสนาน น้ำใสมากช่วงนี้ อากาศกำลังดี สนามบินอู่ตะเภา สัตหีบชลบุรีครับ อยู่ในพื้นที่เขตบ้านฉางครับ แต่ว่าอยู่ใกล้สัตหีบ ประมาณสิบกิโล อยู่ใกล้กับ เส้นทางเข้ามา เส้นทางสนามบินอู่ตะเภา ไปหาดนางรำ ไปท่าเรือจุกเสม็ด แสมสาร อาหารทะเล กำลังเก็บของเลยครับ กลางคืนนะอากาศเย็นมากครับเมื่อคืนนี้ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศา มาช่วงนี้ ใครจะมาแคมปิ้งช่วงนี้เหมาะมาก นู่นเขาจะมี ข้างหลังนู่นในร่มไม้ใน ดงสนนู่นครับ ฝั่งทางโน้นก็จะมีรีสอร์ท มีรีสอร์ทนะ นู่นข้างในนู่นในดงสนนู่นมีเพียบ นี่ครับ นานๆถ่ายทีครับ ถ่ายมาให้ดู ขออนุญาตลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ โชคดีปีใหม่ทุกๆท่าน เจริญในหน้าที่การงานสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ